ยามมีกินไม่ลืมถิ่นที่เคยอยู่ ยามมีความรู้ไม่ลืมครูที่เคยสอน ยามเจอรักแท้ไม่ลืมแม่ที่กอดนอน ยามหายคลายทุกข์ร้อนไม่ลืมธรรมที่นำทาง นางเอกวีณาแก้วขุนทอง ในนามศิลปินหนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย ศิษย์หญิงคนแรกของหนังลูกหมีวงชู ศิษย์หญิงคนสุดท้ายของหนังพร้อมน้อยตะลุงสากล เจ้าของฉายากุหลาบเหลืองแห่งเมืองลุง เจ้าของเอกลักษณ์น้ำเสียง ศิลปินเสียงแหบมาแรงทองแดงสำเนียงใต้ เป็นลูกในบ้านหลานในถิ่นจากจังหวัดพัทลุง เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2517 บุตรคนที่ 5 ของนายไข่นางคล่องแก้วขุนทอง บุญญานุวัฒน์ จบวุฒิการศึกษาระดับ ปวส. เรื่องราวประวัติการทำงานด้านศิลปินพอเป็นสังเขป จากช่างเสริมสวยสู่วงการศิลปินนักร้องเมื่อปี พ.ศ. 2546 และเป็นผู้ดำเนินรายการนักพูดพิธีกรระดับหัวหน้างาน ถัดจากนั้นมาเมื่อปี พ.ศ. 2552 ถึง พ.ศ. 2553 เธอได้ทำการฝึกหนังตะลุงกับหนังลูกหมีวงชู และอาจารย์มนูญกำเนิดทอง และต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2554 เธอก็ได้เริ่มออกทำการแสดงด้วยการจัดซื้อเครื่องเสียงอุปกรณ์การแสดงอย่างสมบูรณ์แบบ นับจากนั้นมา เธอก็เป็นหัวหน้าเจ้าของผู้จัดการคณะหนังสาววรรณเอกวีณา ควบคุมองค์กรกว่า 20 ชีวิต จากนั้นมาไม่นานนัก เธอได้รับเรื่องหนังตะลุงจากอาจารย์พิมพ์แก้วทอง เรื่องลูกสาวมโนราปริศนาชีวิต และแล้วในปี พ.ศ. เดียวกันนั้น อาจารย์จรัญเพชรคง ก็ได้นำพาไปฝากเป็นศิษย์ของหนังพร้อมน้อยตะลุงสากล และได้ฝึกฝนวิชาหนังตะลุงทั้งศาสตร์และศิลป์เพิ่มเติม จนได้รับการครอบมือถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีของหนังตะลุงที่สืบทอดกันมา เมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2555 นับจากนั้นมา ฉายาหนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อยก็เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบัน หลังจากการครอบมือแค่ไม่นานนัก ชื่อเสียงการแสดงของเธอก็ขยายไปอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว ไม่ว่าในภาคกลาง ภาคใต้ จนมุ่งสู่ประเทศมาเลเซีย หลายครั้งคราวที่เธอออกทำการแสดง และได้รับความนิยมจากประเทศมาเลเซียจนถึงปัจจุบันนี้ จากวันที่เธอเข้าสู่วงการหนังตะลุงมากว่า 13 ปี เธอทำการแสดงหนังตะลุงไปแล้วไม่น้อยกว่า 2,000 ครั้ง รวมอายุการทำงานในเส้นทางบันเทิงกว่า 19 ปี ไม่ว่าเธอจะเจอกับอุปสรรคใดๆ ในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะด้านการบริหารจัดการองค์กร ภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ หรือภัยโควิด เธอก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพัฒนา เพื่อความอยู่รอดของคณะและองค์กร จนเธอพ้นผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้จนทุกวันนี้ จนผลงานของเธอเป็นที่ประทับใจของเหล่าสื่อมวลชนทุกแขนง และแจ้งประจักษ์ต่อสังคม จนเธอได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และเมื่อปี พ.ศ. 2565 รางวัลแห่งชีวิตของเธอก็ปรากฏขึ้นมากมายหลายรางวัลด้วยกัน 1. รางวัลไทยบุคคลแห่งชาติ 2. รางวัลผู้หญิงตัวอย่างสุดยอดแห่งปี 2565 3. รางวัลเมขลาด้านบทบาทการแสดง 4. รางวัลคนดีศรีปักษ์ใต้ 5 รางวัลล่าสุดปี 2566 เธอได้รับการยกย่องประกาศประทานรางวัลวิทยุโทรทัศน์ดีเด่น หนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย ซึ่งเป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์ในการแสดงเชิงอนุรักษ์ สอดแทรกองค์ความรู้สู่สังคม พัฒนาด้านหนังตะลุงด้วยการนำความร่วมสมัยใส่เข้ามา ความโบราณยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินสืบไป อัตลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดของหนังคณะนี้ คือหนังตะลุงหญิงเสียงชาย เป้าหมายและวิสัยทัศน์ของเธอ คือต่อยอด สืบสาน ผดุงศิลป์ คู่ถิ่น สู่อนาคต คำคมประจำตน ขอบคุณอดีตทุกเสี้ยววินาทีที่ทำให้มีวันนี้ได้ คติประจำใจ จะไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอน ข้าวแดงแกงร้อน บุญคุณคน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอยึดยืนหยัดไว้ตราบนิรันดร์ หนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย